สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
พัตนะ รัตกัง บูตัง อัมหากัง พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ชยนัง ชยังบูเตมะ บัดนี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย จงมีคุณพ่อพ่วงขันธรรม พร้อมด้วยบุตรธิดา และญาติทั้งหลาย ได้มีกิจศรัทธา สร้างบุญมหากฐิน ดำเนินรอย ตามอนาธิกาเป็นทัศเศรษฐี และนางวิสาขา มหาวาสิกา ได้สร้างบุญกฐิน ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการบูชาคุณ แก่บุพการีผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่อุทิศในครั้งนี้ มีคุณแม่สายเป็นต้น และญาติทั้งหลาย มีท่านพระมหามณีวรยาโน หรือว่าพระครูยะเกคณารักษ์ พระศรีปัญญาพระโร พระ อะไรพระสุพระไสยเลิศสุรสาย และนายทองไฟทองผ้า และญาติทั้งหลาย ที่ไปวันนี้ มีคุณ ตาเรียม คุณยายมอน ทองภาพ คุณพ่อหมี ขันคำและญาติทั้งหลาย ขอจงมาร่วมอนุโมทนา ในบุญกุศลครั้งนี้ ที่พ่อพวกขันคำพร้อมด้วยลูกหลาน และญาติทั้งหลาย กระทำในครั้งนี้ ขอให้มีศาสนา อริราชศัตรู ข้าศึกภายนอก และข้าศึกภายใน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ จงประสบแต่ความเจริญ มีโชคมีชัย สยะสยโย สยะสยโยยกขึ้นสยะสยโย อิมัตเมงลาสเสมานาเกเตสมันตาสัตโยสัตสหัสสานิพุทธทานาปริเกเตลาขันโตโจลาขันโต อิมัตเมง